สวัสดีพี่น้อง สวัสดีย่ำ บายบายนะจ๊ะเนาะ อยู่หน้าบ้านคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง พุทธมณฑลสายหนึ่งจ้ะเขตบางแคจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้อากาศร้อนเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบพ้อ กับ ช่องยายน้อยน้องธีม Channel นะจ๊ะเนาะ ยายน้อยเปลี่ยนจากยายน้อยพัดทินเป็นชื่อ ใหม่ละเด้อจ้ะพี่น้อง ยายน้อย น้องธีม Channel นะจ๊ะเนาะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปโดนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หน้าบ้านคือเก่าจ้ะพี่น้อง บ้านก็ ส่งหกๆนะจ๊ะเนาะ
สวัสดีครับ
นี่นะพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยายน้อยก็เฮ็ดงานอยู่บ้านนี่แหละจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดงานนำเลี้ยงหลานนำจ้า นี่แหละจ้าพี่น้องก็เลี้ยงหมาน้อยนี่แหละจ้า สวัสดีพี่น้องก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องทีมครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อน้องทีมครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมเก้าเดือนแล้วครับเก้าเดือนเต็มแล้วครับเพิ่งจะนั่งเป็นครับ นี่แหละจ้าพี่น้องแต่ก่อนซื้อน้องไทเกอร์ เปลี่ยนซื้อใหม่ละจ้า งอแงพร้อม โอ้ส่งสีง่วงพี่น้องจ้า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนก่อนลูกเร็วๆ เอ้าคือเป็นจังซั่นน่ะ เออคือหายจังซั่น งอแงจังเลย โอ้หิวนม ดื้อดื้อพี่น้อง โอ้ บ่อยากอายเขาบ่ โอ้ยายถ่ายคลิปแล้วนี่บ่อยากอายเขาเตี่ยฮะ
อุ้ย อุ้ย
บ่อยากอายเขาเตี่ยลูก
เย้
จักว่าให้ยังพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย สวัสดีครับ
ครับก่อนครับก่อนลูกครับก่อน
สวัสดีครับ
บ่กินข้าวได้พี่น้องจักเป็นหยัง
ไม่กินข้าวเลย ไม่กรีด
อุ้ย
โอ้
งอแงแท้ ฮะ งอแงแท้ เออ
นี่
บอกบอกพี่น้องก่อน รับส้มแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องยายน้อยน้องธีม
เฮ้ย
Channel ด้วยนะครับ เฮ้ย จีดหลายไอเลย
เฮ้ย เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะพี่น้องสวัสดีครับก่อนสวัสดีจ้าจักหายยังดอก